มันเป็นสิทธิการเข้าถึงมีแค่แอป YouTube ที่อ่านได้ ผมจะลงแอปข้างๆ แล้วจะไปอ่านข้อมูลของแอปอื่นไม่ได้ มันก็เลยมีความปลอดภัยสูงกว่า ในขณะที่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์อ่ะมันใช้แรมเดียวกันนึกออกปะทุกคนสามารถดูของทุกคนได้เพราะว่าคุณเป็น user ไง แล้วคุณเป็นคน run สคริปต์เองนึกออกปะมันก็เลยความปลอดภัยค่อนข้างต่างกัน มือถือจะมีการ isolate เรื่องเหล่านี้ค่อนข้างดีกว่า ยกเว้นเขา root เครื่องถูกต้อง แต่เดี๋ยวนี้คุณไม่ root หรอกเห็นไหมเรื่องราวมันเวลาที่คุณคุยเรื่องไอทีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแล้วคุณต้องอธิบายเนี่ยคุณต้องอธิบายกันขนาดนี้มันลงลึกไง แล้วเวลาที่คนไอทีมานั่งอธิบายพี่ครับมันทำไม่ได้ครับ มันต้อง root เครื่องก่อนอันนี้ฟังไม่รู้เรื่องเออไม่ฟังแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอ TikTok Influencer ที่บอกว่าห้ามเปิด Wi-Fi ข้างนอกนะ เรียบร้อยจบเลย มีแค่ instruction <laughs> ทำเลย เชื่อได้เลย ทีนี้พอผมเข้าใจว่าในสังคมที่มันมีแบบคลิปโอ้อย่าใช้ Wi-Fi ฟรีนะ ออกมาจำนวนมากแล้วก็พูดต่อกันมาจำนวนมาก โดยที่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเทคโนโลยีข้างหลังมันคืออะไรเนี่ยนะครับมันแย่กับสังคมโดยรวม เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะสุดท้ายแล้วแม่กูเนี่ย ไปฟังคลิปเหล่านั้นมา แล้วกลับมาบอกกูว่า เอ้ย เราต้องไม่ใช้ Wi-Fi ในการทำธุรกรรมใด ๆ ซึ่งผม แต่ว่าผมเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ระดับโลก <laughs> ที่พ่ายแพ้ทุกวันนี้ พ่อผมส่งคลิปเตือนภัยไอทีมาให้ผมบ่อยมากในไลน์ผมเปิดดูแล้วก็แบบ what the fuck คำที่ผมตอบพ่อผมไป scam ไม่จริงป้า ป้าเชื่อใครเนี่ย ระหว่างคนนั้นกับลูกชายที่เรียนด้านนี้มาโดยตรงจบปริญญาเอกทำงานในบริษัทซอฟต์แวร์ระดับโลก <laughs> ที่คนในประเทศไทยหลายคนมั่นใจในความสามารถเรื่องไอที